เปิดแล้วข้าวขาหมูซอโบเยาวราชสาขาหนองสมบูรณ์นครสวรรค์ ระหว่างประตู สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ลิ้มชิมรสขาหมูรสเด็ดเนื้อนุ่มละมุนหนังละลายในปากชุ่มฉ่ำน้ำพะโล้ราดน้ำจิ้ม พริกดองแสนกลมกล่อมรสชาติถูกใจจานใหญ่ คุ้มค่าอิ่มจนจุก ผู้ว่าขวัญใจมหาชนนางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เชิญเที่ยวชมทุ่งดอกปอเทืองไร่ธรรมชัย อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเปิดรับนักท่องเที่ยว มาแล้วตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจากวันนี้ ไปจนถึงช่วงเทศกาลปีใหม่ โค้งสุดท้ายก่อนจะหมดฤดูกาลท่องเที่ยว เชิญชวนทุกท่านไปรับลมชมทุ่งปอเทือง พร้อมดอกไม้นานาพันธุ์กว่า แปดสิบ ไร่ และมีร้านคาเฟ่เครื่องดื่มอาหารของฝากจากชาวบ้านในชุมชน เปิดทุกวัน แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา
Hey, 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 lover, you don't have to be a star. Hey, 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 lover, I love you just the way you are. For love is just the same without fortune or fame. Just give me true love and understanding. True love and understanding. Hey, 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 lover, you don't have to be a queen.
มีมีรถไถพานักท่องเที่ยววนวนไปถึงนู่นเลยนะ
พา
มาที่ไร่ธรรมชัยก็จะมีร้านกาแฟ
โอ้
ร้านกาแฟเนาะ
ร้านกาแฟที่สามารถมานั่งได้เลยชิลๆดู
อ่า
บรรยากาศครับ
คนเหนื่อยจากดูดอกไม้ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็มานั่งดื่มกาแฟเนาะ
ครับมานั่งสามารถนั่งได้ครับ ครับจิบกาแฟได้
แล้วก็ข้างหน้าข้างหน้าไร่ก็มีสินค้าเกษตร
เกษตร
สินค้าเกษตร
ของจากชาวบ้านครับชาวบ้านเขามาครับมามาฝากมาขายกัน
ของชาวบ้านที่อยู่รอบๆไร่ มา วางขาย ก็ช่วยกันช่วยกันอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากชุมชน
ชุมชนครับใช่
ชุมชน สินค้าการเกษตร
ครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งเนาะของอำเภอตากนี้ก็ใครที่มาเที่ยวช่วงปีใหม่ในจังหวัดนครสวรรค์ก็แวะมาเที่ยวไร่ธรรมชัยอำเภอตากฟ้า
ครับ